Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite.
คลิปนี้มีเรื่องราวมาฝากค่ะทุกคน ขออนุญาตนำเรื่องราวเมาส์มอยจากแอควานวันนะคะแอคเจ้าประจำที่อยู่ทางภาคฝั่งจีนเมาส์มอยหอยสังเรื่องน้องลิซ่าตลอด ล่าสุดค่ะพี่เขามีการพูดถึงเกี่ยวกับคลิปเต้นของน้องลิซ่านะคะ Dance Practice ที่น้องลิซ่าเพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดค่ะ ล่าสุดเนี่ยพี่วานวันเขาบอกว่าแม่จีนเนี่ยมีการลงคลิปมีคนแชร์ repost เยอะมากเพราะว่าล่าสุดคุณ Puda ซึ่งเป็นบล็อกเกอร์นักเต้นสตรีทแดนซ์ชื่อดังนะคะที่ชื่นชอบการเต้นที่อยู่ในวงการเต้นมา 18 ปี ได้วิเคราะห์ปฏิกิริยาของท่าเต้น Rockstar ของน้องลิซ่าหนึ่งพี่เขาบอกว่าไม่เคยเห็นปฏิกิริยาที่ดีกว่านี้มาก่อนลิซ่าเต้นได้ดีกว่า ในฐานะนักร้อง ฉันไม่รู้ว่ามันสมเหตุสมผลไหมที่จะพูดถึงการเต้นของคนที่มาถึงจุดสูงสุดของเธอ 2 ไม่มีใครในกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปในปัจจุบันที่สามารถเต้นได้ดีไปกว่าลิซ่าเธอคือนักเต้นที่เก่งที่สุด 3 การเคลื่อนไหวยกข้อมือโดยใช้ข้อมือเป็นจุดที่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบคุณเคยเห็นสิ่งนี้ในการเคลื่อนไหวของนักร้องคนอื่นหรือไม่ ก็คือพี่เขาพูดถึง lead มือน้องลิซ่าต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าและเมื่อถึงวินาทีที่ 8 คุณจะเห็นได้ว่าแขนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและถูกดึงไว้อย่างแม่นยำจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในการเคลื่อนไหวของนักร้องคนอื่นมาก่อน 4 ค่ะบอกว่าเรามองเห็นความแม่นยำของลิซ่าในแง่ของการดึง 11 วินาที และการ cross over 8 วินาที ซึ่งแม่นยำมาก x3 คุณจะรู้สึกได้ว่าจังหวะของลิซ่านั้นมั่นคงมากในส่วนนี้ 39 วินาที ต่อมาการดึงนี้ทำให้เกิดมุมข้อมือของลิซ่าโอ้พระเจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันต้องโทรหานักสำรวจ มนุษย์จะทำในมุมที่แม่นยำขนาดนั้นได้ยังไง 5 ความแข็งแกร่งของลิซ่าทำให้ท่าเต้นง่ายมากในนาทีที่ 56 มีการเคลื่อนไหวที่กว้างไกลมากจังหวะนั้นแตกต่างจากการเคลื่อนไหวครั้งก่อน การควบคุมจังหวะนั้นดีจริงๆ โดยเฉพาะท่อนใช่ก็คือน้องลิซ่าร้องว่าให้ให้นั่นเองนะคะ การเคลื่อนไหวที่ข้ามและดึงออกมานั้นราบรื่นมาก ข้อ 6 น่าทึ่งมากในอีก 1 นาที 8 วินาทีต่อมาท่าหมุนอุ้งเชิงกรานทำให้ฉันประหลาดใจ มีจุดสำคัญ 3 จุด จุดแรกคือความแม่นยำ จุดที่ 2 คือความแม่นยำ และจุดที่ 3 คือการควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบใน 1 นาที 14 วินาที ไม่เคยเห็นใครในโลกดนตรีป๊อปไม่ว่าจะชายหรือหญิงสามารถเต้นได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ โดยเฉพาะที่น่าตกใจที่สุดคือสามารถควบคุมนิ้วได้อย่างอิสระ ฉันคิดว่าสาเหตุที่การเคลื่อนไหวที่แม่นยำก็เพราะว่าการเชื่อมโยงระหว่างส่วนที่หยุดชั่วคราวกับส่วนถัดไปนั้นมีรายละเอียดมาก นี่เป็นเรื่องจริง และพี่เขาก็บอกว่าเวลาประมาณ1นาที 22 วินาทีการเคลื่อนไหวจะเร็วขึ้นเล็กน้อยและถึงแม้ว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นคุณก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของลิซ่าไม่ได้ถูกรบกวนแต่อย่างใด 7 จากดูซ้อมเต้น Rockstar และฉันดีใจมากที่ลิซ่าเก่งกว่าคนอื่นๆ ซึ่งแฟนๆค่ะก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในคลิปของคุณผู้ด่านี่ที่เป็นเจ้าของคลิป และก็มีการแสดงความคิดเห็นเช่นฉันคิดว่าสมาชิกแต่ละคนเขามีจุดแข็งและก็ตำแหน่งที่แตกต่างกันในกลุ่ม แต่ว่าเมื่อแยกเป็นเดี่ยวแล้วนะคะ หรือว่ารายบุคคลต้องเรียกได้ว่าตำแหน่งหรือว่าข้อดีคนเดียวที่ยังอยู่ในอันดับต้นๆของโลกได้ก็คือลิซ่าเท่านั้นแหละ บางคนก็บอกว่าในปัจจุบันนี้ไม่มีท่าเต้นใดที่ดีไปกว่าลิซ่าแล้วฉันไม่กล้าเทียบใครแต่ลิซ่ามีคุณสมบัตินั้น บางคนก็บอกว่าไม่ใช่แค่เต้นดีที่สุดนะ เธอยังมีคุณสมบัติรวม รวมที่ไอดอลควรมีอยู่มากด้วยบางคนก็บอกว่าทักษะการเต้นของลิซ่าเป็นจุดสูงสุดของการแสดงของเธอและควรค่าแก่การชื่นชมในใจของคนที่ได้ดูเวลาได้ดูคลิปเต้นของลิซ่าฉันสามารถลืมกลางวันกลางคืนไปหมดเลยบางคนก็บอกว่าฉันรู้สึกยินดีและก็ภูมิใจกับบทวิเคราะห์เพราะเธอคือนักเต้นที่ดีที่สุดฉันชอบเธอเป็นต้นค่ะโอ้โหต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แอ็กวันวันที่นำเรื่องราวมาแปลให้ได้ฟังกันนะคะต้องขอขอบคุณบ้านเบสแฟน5758และก็ท่านอื่นๆที่ติดตามน้องลิซ่าและก็สนับสนุนชื่นชมน้องคอยให้กำลังใจเสมอแต่ว่าประเด็นคือน้องลิซ่าเต้นน่ะมันดูง่ายใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าแอดดูแล้วโอ้กุมขมับเลยค่ะเพราะว่าดูยากมากๆแต่ก็อย่างที่กล่าวไปนะคะในหลายๆคลิปมันก็มีทั้งคนที่เขาไปเรียนเต้นนะและเขาก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเต้นดีเต้นเทพแต่เพื่อนๆคิดดูไหมมันจะมีสักกี่คนที่ครูสอนเต้นก็ออกมาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยโคตรเทพเลยแล้วก็ครูสอนเต้น choreograph ต่างๆเขาก็ยังชื่นชมน้องลิซ่าแล้วมันจะมีสักกี่คนคะที่เต้นออกมาแล้วมันดูสวยถ้ามันเท่อะขนาดแอดเต้นไม่เป็นนะก็ยังรู้สึกว่าเวลาน้องลิซ่าเต้นออกมามันโคตรเท่มันเป็น step ที่ดีต่อใจคือมันทำถึงอ่ะแล้วก็ทำถูกอะไรแบบนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะน่ารักมากมายนี่ก็คือจากคำพูดของบล็อกเกอร์นักเต้นสตรีทแดนซ์ชื่อดังนะคะที่ชื่นชอบการเต้นและก็อยู่ในวงการการเต้นมากว่า 18 ปีได้วิเคราะห์ Rockstar Practice ของน้องลิซ่าล่าสุดบอกเลยว่าปังทุกจุดค่ะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะแอ็กวันวันนะคะที่นำมาแปลให้พวกเราได้ฟังกัน
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.